ลูกน้ำน้อยๆกับภาระอันยิ่งใหญ่ ล่องลอยขึ้นไป ขึ้นไปอยู่บนฟ้า จากฟ้าแล้วไปไหน ไม่รู้ทางข้างหน้า แม่จ๊ะแม่จ๋าช่วยบอกทางให้ลูกที่หนูกลัว
ไม่ต้องกลัวลูก สนุกมาก ตอนเด็กๆแม่ก็เคยไปมาแล้ว
หนูกลัวเขาจับไปขัง
ไม่หรอกลูก ที่นั่นมีพระราชาใจดี ทรงรู้จักและเข้าใจธรรมชาติของน้ำ ทรงสอนสั่งให้ชาวเมืองอยู่กับธรรมชาติกับความพอเพียง
น่าอยู่นะแม่
ไม่ได้ลูก ที่นั่นไม่ใช่บ้านของเรา ลูกมีหน้าที่ไปสร้างความชุ่มชื้นให้ป่าเขา ให้ทุ่งนา สร้างความอุดมสมบูรณ์ให้ผืนแผ่นดิน
แล้วหนูจะกลับมาหาแม่ยังไงล่ะ
พระราชาทรงชี้แนะให้ชาวบ้านชาวเมือง ขุดลอกขยายคูคลอง และทางระบายน้ำไว้รอรับลูก พวกเราจะไหลจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำไปรวมกันที่เจ้าพระยา
ถ้าเจ้าพญาเต็มละแม่
พระราชาทรงชี้แนะให้เตรียมคลองฝั่งตะวันออกและพื้นที่สีเขียวให้ลูกได้หลากไหลผ่าน
อังไกลคงเหนื่อยนะแม่
หนูจะได้พักเหนื่อยที่แก้มลิงของพระราชา หายเหนื่อยแล้ว เราจะได้กลับมาเจอกัน
ฟังดูไม่น่ากลัวเลยแฮะ
ถ้าทุกคนฟังคำชี้แนะของพระราชา จะไม่มีอะไรน่ากลัวเลยลูก ไปเถอะ ไปทำหน้าที่ของลูก หน้าที่ของน้ำ bye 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 ลอยไปสู่ท้องฟ้า ไม่นานเท่าไร เราคงได้กลับมา จากฟ้า โปรยปรายลงมาสู่ดิน หล่อเลี้ยงโลกนี้ให้สดใส สวยงาม จากกันไม่นานหรอกลูก แล้วเราจะได้เจอกันที่ทะเล
หยาดฝนจากฟ้าตกลงมาบนภูเขา สนุกเหมือนที่แม่บอกเปียบเลย ชุ่มชื้นบ้านเราสวนไรนา สนุกเหมือนที่แม่บอกเปียบเลย สายน้ำไหลรินให้ชีวิตมีชีวา สนุกเหมือนที่แม่บอกเปียบเลย ลาลาไหลจากป่าไปสู่เมือง สนุกเหมือนที่แม่บอกเปียบเลย ลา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 จากที่สูงลงที่ต่ำ สนุกเหมือนที่แม่บอกเปียบเลย ลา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 แม่สั่งไว้ไหลลงต่ำ หลงทางหลงทางหรือเปล่า ทำไม ไม่เหมือนแม่บอกเลย ไหลไป ไหลมาที่ใดสูงที่ใดต่ำ ทำไม ไม่เหมือนแม่บอกเลย ทำไม ไม่เหมือนแม่บอกเลย
พวกเราช่วยกันกันมันกันเอาไว้มันมามากไปไม่เคยพบเคยเห็นกันน้ำไม่ให้มันไหลทำไมอยากเย็นเป็นกรรมเป็นเวรไหลก็ไม่ไป
ลุงจ้า ป้าจ้า ทะเลไปทางไหน แม่สั่งหนูไว้ ให้ไปหาที่ทะเล อย่ากัก อย่าขัง หนูไม่เกเร แค่อยากไป ทะเล ป่านนี้แม่คงห่วงใย นานนับเป็นเดือน ขังหนูทำไม หนูแค่อยากไป หาแม่ในทะเล เราหลงทางหรือเปล่านะ แม่บอกเราผิดหรือเปล่า ช่วยด้วยแม่จ๋าช่วยหนูด้วย หรือที่นี่จะเป็นแก้มลิงของพระราชานะ ใช่แน่ๆเลย แต่เอ๊ะ ทะเลไปทางไหนนะ คิดถึงแม่จังเลย ทะเล ชโยถึงบ้านแล้ว แม่
แม่บอกแล้วใช่ไหม เราจะเจอกันที่ทะเลใหญ่ ลูกเอ๋ยสนุกไหม ทำไม ไปตั้งนาน
ถูกเขากีดขวาง ตามทางที่รินไหล ถูกเขา ดักไว้ ไม่ยอมให้ลูกมา
ลูกเห็นแม่น้ำลำคลองกว้างใหญ่ไหม
ลูกเห็น กระสอบทราย บิ๊กแม็ก กำแพงใหญ่ เขาคงลืมไป ว่าพระราชาเคยได้สอนเขาคง ลืมคำพระราชา พระราชาแนะนำไว้ ให้น้ำไหลไป ไหลไปไหลไปสู่ทะเล ไหลไป ไหลไปสู่ทะเล บ้านของน้ำ สนุกมากเลยแม่ แต่เหนื่อยแทบตาย ดีที่ได้แวะพักที่แก้มลิงของพระราชา
พระราชาทรงเข้าใจธรรมชาติของเราทรงหาทางให้เราได้กลับทะเลไปกันเถอะลูกกลับบ้านเรา